Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับ pnutty คาสโนวีนะครับ จากรายการ classnove TV นะครับ ก็ ผมก็จะสอนวิธีการ ลง plugin นะครับ ผมก็จะสาธิตวิธีการ ลง plugin wordedit ก่อนนะครับ ก็ลงเหมือนกันทุก plugin นะครับ ก็เดี๋ยว plugin ยากๆเดี๋ยวผมก็สอนทีหลังนะครับ ก็ วิธีหา plugin นะครับ ก็ไปที่ bukkit.org นะครับ หน้าตาเว็บมันก็คล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็ช่างแม่งนะครับ ก็ อะไรวะ ช่างมันไม่ต้องไปสนนะครับ ก็ โหลดมาเสร็จปุ๊บ ให้เข้าไปที่ หาไฟล์ที่เราโหลดมาครับ ผมก็แตก ถ้าเป็น .winrar ปุ๊บนะครับ ก็ให้แตกไฟล์แล้วครับ ผมก็แตกไฟล์มาเรียบร้อยนะครับ ก็กลายเป็น wordedit 5.3ถ้าเป็น .winrar นะครับไม่แตกไฟล์ครับ ถ้าเป็น ไม่ครับจานะครับ ก็ให้ลากลงได้เลยนะครับ ก็อย่างอื่นนะครับ เข้าไปที่ โฟลเดอร์เซิร์ฟของเรานะครับ เข้ามาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อะไรเยอะแยะมากมายเลยไม่รู้นะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ plugin เลยนะครับ ก็ ให้ลากลงมาใส่นะครับ ก็เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ ก็เจอกัน part หน้าครับ วิธีการ ใช้ wordedit ขั้นสูงครับ บ๊ายบายครับ